รีวิวชุดเซ็ตล้างจมูกนะ เป็นเซ็ตน้ำเกลือล้างจมูก เป็นขวดบีบน้ำเกลือ แล้วก็มีน้ำเกลือ แล้วก็มีไอตัวยิงเข้าจมูกเนี่ยนะครับ ก็เอาไว้ช่วยลดปัญหาภูมิแพ้หายใจไม่ออกจมูกตันอะไรเงี้ยนะ ช่วยได้นะครับ ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าเราอะเป็นโรคภูมิแพ้อย่างรุนแรงเลย ต้องฉีดยาทุกๆ 3 ถึง 6 ชั่วโมงเลย เพราะงั้นเนี่ยเห็นไอ้โฆษณาตัวนี้ก็เลยลองสั่งซื้อมาดูนะ แกะออกมาก็จะเจอขวด มีขวดแล้วก็จะแถมน้ำเกลือมาให้นะ ไอ้เกลือไอ้นี่มาให้ 10 ซองนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ แพ็คมาดี อันนี้เราซื้อมาจาก Shopee นะ เพราะว่าใน TikTok อะไปดูมาแล้วแหละ ราคามันเท่ากัน แต่ว่าถ้าซื้อไม่ถึง 150 อะ มันมีค่าส่งไง แต่อันนี้มันแค่ 97 บาทนะครับ ใน Shopee เนี่ยมันมีโค้ดส่งฟรีอยู่นะ เราก็ไม่เสียค่าส่ง เราก็ฉีกไอ้ซองเกลือที่เขาให้มานะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำอุ่นนะครับ เน้นย้ำว่าต้องน้ำอุ่นนะ น้ำอุ่น 39 องศา ปิดฝาแล้วก็เขย่า เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำอุ่น 39 องศา นี่เขามีตัวนี้มาให้นะ นี่เขามีนี่แถบวัดอุณหภูมิ แปะไปข้างขวด พออุณหภูมิได้แล้วมันจะมีคำว่าโอเคขึ้นมานะ เราก็เอาไปล้างจมูกได้เลย ให้คว่ำขวดลงนะ ตรงก้นขวดอ่ะมันจะมีปุ่มให้กดอยู่ พอกดปุ๊บเนี่ยน้ำเกลือมันจะไหลลงมาเองเลย เราก็แค่กั้นหายใจนะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะไหลออกมาจากจมูกอีกข้างหนึ่ง แค่นี้แหละ จากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่ง ปื๊ด แค่เนี้ย แล้วก็จมูกมันจะโล่งสุดๆเลย โห จมูกโล่งเลยอะ เมื่อกี้แบบตันอยู่สองข้างนะ พอบีบเข้าไปปุ๊บ แล้วพอมันปึ๊ดออกมาอย่างเงี้ย หายใจได้เลยอะ เจ๋งว่ะ ต่อไปนี้ก็ประหยัดไอ้ค่ายาพ่นจมูกไปหน่อยนะ ถือว่าดี ใครอยากได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะ ไม่เสียค่าส่ง